สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนที่มีความสนใจและใจรักในการเรียนรู้ชีววิทยานะครับ พี่ชื่อพี่เพสนะครับ เป็นอดีตผู้แทนประเทศไทยเหรียญทองชีววิทยาโอลิมปิกปี 2559 ปัจจุบันนี้ก็กำลังจะจบการศึกษาจากคณะแพทย์ศิริราชนะครับ ก็สำหรับในวันนี้เองพี่ก็จะมาแบ่งปัน 8 เคล็ดลับการเรียนชีววิทยาให้ปังในสไตล์ของตนเองแบบ 800% นะครับ ก็จะเป็นเคล็ดลับเทคนิควิธีการเรียนต่างๆ ที่พี่ได้มีประสบการณ์มาตลอด 10 ปีบนเส้นทางสายชีววิทยา แล้วก็เส้นทางการเรียนแพทย์นะครับ เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆ ไม่มากก็มากล้นเลยครับ เนื่องจากว่าน้องๆ ก็จะสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับแนวทางการเรียนรู้ของตัวเองนะครับ เพื่อประโยชน์ในการเรียนรู้อย่างมีความสุข แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ในระยะยาวนะครับ เอาล่ะ ก็มาเริ่มต้นกันที่ข้อแรกเลยนะครับ ก็คือ reading consistently นะครับ คือการอ่านหนังสืออย่างสม่ำเสมอ ก็ยังถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งในการเรียนรู้ชีววิทยานะครับ เนื่องจากว่าชีวะเนี่ยมันเป็นวิชาที่มีคอนเซปต์ มีหลักการ มีคำศัพท์ต่างๆ เยอะมาก ซึ่งต้องการเวลาในการตกผลึกในการจัดเรียงความรู้ต่างๆ ให้เป็นระบบให้เกิดความเข้าใจในภาพรวมนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยการตะลุยโจทย์ทำโจทย์อย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอต่อการสร้างความเข้าใจในระยะยาวนะครับ ก็มีความจำเป็นที่จะต้องอ่านหนังสือ ยิ่งอ่านหนังสือได้หลายเล่มยิ่งดีนะครับ ถึงจะเป็นความรู้เดียวกัน แต่ว่ามองจากมุมมองของคนเขียนจากหนังสือหลายๆเล่มก็จะทำให้เราเข้าใจเรื่องนั้นได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็เผื่อเวลาให้ตัวเองได้อ่านหนังสือเพิ่มเติมจากการทำข้อสอบด้วย โดยหนังสือเนี่ยทุกวันนี้ก็มีหนังสือดีๆอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ ในโลกอินเทอร์เน็ตก็ดี ในร้านหนังสือก็ดี ก็เลือกเล่มที่เหมาะกับเรานะครับ เลือกเล่มที่เราถูกชะตา เล่มที่ภาพประกอบดี เล่มที่เขียนแล้วมันถูกจริตกับเรา แค่นี้ก็เพียงพอที่จะเป็นเหตุผลที่จะซื้อได้แล้วนะครับ อย่าซื้อหนังสือตามใครแค่เพราะว่าเขาบอกว่าดีนะครับ หลายๆครั้งก็ไปดูด้วยตัวเองให้เห็นก่อนว่าเป็นหนังสือที่ถ้าเราเปิดไปเรื่อยๆ ถ้าเราได้อ่านกับมันไปเรื่อยๆ เราจะอ่านมันได้หรือเปล่า เราจะอยู่กับมันไปได้เรื่อยๆหรือเปล่านะครับ เพราะสุดท้ายแล้วบนเส้นทางของเราก็ไม่มีใครอ่านหนังสือแทนเราได้นะครับ มีแค่เรากับหนังสือกับสื่อการเรียนรู้ของเราที่ไปด้วยกันกับเราได้ ก็เลือกอย่างรอบคอบนะครับน้องๆ ข้อต่อมา intuition and common sense นะครับ ก็ชีววิทยาเนี่ยมันเป็นวิชาที่เราพยายามจะทำความเข้าใจสิ่งมีชีวิต ผ่านทางการสร้างคอนเซปต์ผ่านทางการคิดหลักการต่างๆ ในการทำความเข้าใจนะครับ หลายๆ ครั้งก็มีการเอาคณิตศาสตร์เอาสูตรคำนวณต่างๆ มาใช้คิดด้วย ซึ่งมันก็จะทำให้เราสามารถทำความเข้าใจธรรมชาติได้อย่างเป็นระบบมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการทำความเข้าใจด้วยแนวทางวิทยาศาสตร์หลายๆครั้งก็จะทำให้เรามองไม่เห็นถึงภาวะความเป็นจริงของสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับ เหมือนกับที่เราเห็นตอนเด็กๆที่เรายังไม่เรียนชีวะเนี่ย พืชก็คือพืช สัตว์ก็คือสัตว์ คนก็คือคน แต่พอเรียนชีวะไปเรื่อยๆ เริ่มเจอกับคำศัพท์กองสุมกันไปเนี่ย เราก็จะเริ่มรู้สึกว่าสิ่งมีชีวิตมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแล้วนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยมันก็คือเหมือนกับสิ่งที่เราเคยเรียนมานั่นแหละ พวก common sense ต่างๆ สามัญสำนึกสิ่งที่เราเคยเห็นเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ แค่ว่าเวลาที่มันมีศัพท์วิทยาศาสตร์อยู่หลายๆครั้งเราจะรู้สึกสับสน รู้สึกว่าไม่รู้ว่าเราจะทำความเข้าใจมันยังไงดี ก็ให้ลองถอยออกมามองในมุมมองเหมือนกับตอนที่เรากลับไปเป็นเด็กอะครับมองเหมือนกับเรามองธรรมชาติอย่างที่มันเป็น ไม่ต้องไปใส่คำศัพท์ไม่ต้องไปใส่ concept ตัดสินอะไร ก็แค่ทำความเข้าใจธรรมชาติของสิ่งที่มันเป็นในสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดแค่นั้นเองนะครับ เหมือนกับเราไม่ได้ดูแค่ใบไม้ เราไม่ได้ดูต้นไม้แต่เราดูทั้งผืนป่านะครับ นี่คือมุมมองการเรียนชีววิทยา สุดท้ายก็มันก็คือการทำความเข้าใจธรรมชาตินั่นแหละ ถ้าเกิดว่าทำความเข้าใจด้วยภาษาสมมติอย่างภาษาวิทยาศาสตร์แล้วมันไม่รู้เรื่อง ก็ย้อนกลับมาใช้ความเข้าใจตามธรรมชาติใช้ intuition ใช้ common sense นะครับ แล้วจะทำให้เราเห็นภาพรวมแล้วก็เข้าใจมันได้ดีขึ้นนั่นเอง ถอยออกมาดูในมุมกว้างๆมากขึ้น ข้อต่อมานะครับ compete for growth นะครับ การแข่งขันเพื่อการเติบโต แน่นอนอยู่แล้วว่าบนเส้นทางการเรียนชีววิทยา หรือแม้แต่ในโรงเรียนแพทย์เองก็ตาม มันก็มีโอกาสในการแข่งขันมากมายหลากหลายที่จะเข้ามาหาเรานะครับ ซึ่งการแข่งขันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดี ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเราแข่งขันไปเพื่ออะไร การแข่งขันเนี่ยหลาย ๆ ครั้งมันทำให้เราแสดงด้านที่มันไม่น่ารักของเราออกมานะครับ เช่น มันทำให้เรากลายเป็นคนหวงความรู้ กลายเป็นคนเห็นแก่ตัว กลายเป็นคนที่แสวงหาแต่ชัยชนะ หลาย ๆ ครั้งก็ลืมเป้าหมายในการพัฒนาตัวเองในระยะยาวไปนะครับ หลาย ๆ คนก็กลายเป็นคนที่ไม่น่ารักไปเลย ซึ่งในระยะยาวมันจะส่งผลเสียกับการพัฒนาตัวเอง ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าการแข่งขันเนี่ยในการแข่งแต่ละครั้งเราไปเพื่ออะไร เราอยากที่จะได้เรียนรู้ อยากที่จะเติมเชื้อไฟให้กับตัวเองในเรื่องอะไรก่อนที่เราจะไปแข่งเนี่ยนะครับ คือเราต้องรู้เป้าหมายระยะยาวของตัวเองว่าเราไปแข่งเพื่ออะไร นอกเหนือจากเรื่องของเกียรติยศแล้วก็เหรียญรางวัลเงินรางวัลนะครับ ชีวิตการเรียนรู้ของเราเนี่ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชีวะมต้นมปลาย หรือว่าแม้แต่การเรียนแพทย์ก็ตามเนี่ย ตลอดเส้นทางนี้เราก็เป็นผู้เริ่มต้นที่กำลังค่อยๆเรียนรู้โลกใบนี้อยู่ การแข่งขันก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้เราเรียนรู้โลกในมุมมองที่กว้างขวางขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้มันอย่างถูกวิธี แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าแข่งขันยังไม่ถูกวิธีโฟกัสที่เรื่องของว่าฉันต้องชนะ ฉันต้องได้รางวัลอย่างเดียวเนี่ย มันก็จะทำให้มุมมองที่ควรจะกว้างขวางของเราก็จะแคบลงไปเหลือแค่เรื่องของแพ้ชนะนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย ดังนั้นแล้วถามตัวเองบ่อยๆนะครับ ยิ่งเราเข้าไปในสนามแข่งขันเข้าสู่วงการการแข่งขันลึกเท่าไหร่เนี่ย ยิ่งต้องถามตัวเองให้บ่อยเท่านั้นว่าเราแข่งขันไปเพื่ออะไร เราทำเพื่ออะไรนะครับ ข้อที่4นะครับ เรารู้จักตัวเองนะครับ เราก็จะชนะรบ100ครั้งชนะ100ครั้ง Know yourself and win 100 battles นะครับ ซึ่งก็เป็นคำจากตำราพิชัยสงครามของซุนวูที่ยังเป็นจริงอยู่ในทุกวันนี้นะครับ เพราะว่าในทุกวันนี้เนี่ยสื่อออนไลน์หรือแม้แต่ studygram ต่างๆ ในโลกออนไลน์ ก็ทำให้เราได้มองเห็นมุมมอง มองเห็นทัศนคติในการเรียนรู้หลากหลายรูปแบบนะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราก็ต้องเลือกรูปแบบที่เหมาะกับตัวเราเอง ซึ่งอาจจะไม่ใช่แบบของใครเลยก็ได้การที่เรามีไอดอลมีคนที่เราชื่นชมเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ว่ามันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องทำตามแนวทางของไอดอลของเราเสมอไป เพราะหลายๆแนวทางของเขามันอาจจะไม่เหมาะกับเราก็ได้นะครับ คือเราก็ชื่นชมและเอาแนวทางมาปรับใช้ได้ แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้เหมือนไปหมดนะครับ คือสุดท้ายเราก็คือคนที่อยู่กับตัวเอง เรารู้ดีที่สุดว่า limit ของในการอ่านหนังสือของเราอยู่ที่ไหน เราสามารถอ่านได้นานเท่าไหร่ ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการอ่านของเราคือ ตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอย่างบางคนก็ชอบอ่านตอนเช้าบางคนชอบอ่านตอนกลางคืนบางคนอ่านได้ยาวมากๆรวดเดียวบางคนอ่านสั้นๆแต่อ่านได้แบบสม่ำเสมอนะครับก็แล้วแต่ว่าใครถนัดแบบไหนเชื่อว่าเราเนี่ยเป็นคนที่รู้ดีที่สุดนะครับหรือถ้าบางครั้งเราอาจจะยังไม่รู้ตัวเองก็ลองถามกับคนที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมการเรียนเดียวกับเราก็ได้เช่นเพื่อนๆหรือว่าพ่อแม่ครอบครัวที่บ้านนะครับว่าเวลาที่เราอ่านหนังสือเนี่ยรูปแบบไหนที่เรารู้สึกว่าเราอ่านแล้วมันมีสติมีโฟกัสหรือที่ฝรั่งก็จะเรียกว่า flow นะครับอยู่ในสภาวะที่เหมือนไหลไปโฟกัสเต็มที่อย่างเงี้ยก็ลองดูว่าสภาพแบบไหนที่จะสามารถสร้างสภาวะแบบนั้นให้เกิดขึ้นมากับเราได้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นการเดินทางที่แต่ละคนจะต้องไปตามหาคำตอบของตัวเองก็คงไม่มี studygram หรือว่าอาจารย์คนไหนที่จะบอกได้ว่าเราเหมาะสมกับการแนวทางการเรียนรู้แบบไหนแต่ท้ายที่สุดมันก็คือเรื่องของประสบการณ์ที่เราค่อยๆเรียนรู้ไปเนี่ยแหละครับก็เชื่อมั่นในตัวเองนะครับคือเราเป็นคนอื่นไม่ได้เราเป็นได้แค่ตัวเองเท่านั้นนะหาแนวทางการเรียนของตัวเองให้เจอ ต่อมานะครับ rest and reset to fight another day นะครับ คือบนเส้นทางชีวะเนี่ยมันไม่ว่ายังไงมันก็จะต้องมีวันที่เราสะดุดล้มอยู่แล้ว วันที่ทุกอย่างไม่เป็นอย่างใจนะครับ ชีววิทยามันเป็นวิชาที่กว้างขวางมากแล้วก็ลึกมากด้วย การที่เราพยายามจะทำความเข้าใจทุกอย่าง พยายามจะเก่งทุกอย่างให้ได้ในเวลาอันสั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ คือยังไงสุดท้ายแล้วมันก็จะมีจุดที่เหมือนเราชนกำแพง จุดที่เรารู้สึกเหนื่อยเหมือนจะ burn out เนี่ยครับ เป็นเรื่องปกตินะฮะคือขั้นแรกเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่ามันเป็นเรื่องปกติ การที่เรา burn out การที่เราเหนื่อยเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันเป็นความผิดของเรานะครับ มันเป็นสิ่งที่เราเจอได้บนเส้นทางของทุกคนอยู่แล้ว แต่ว่าสำคัญก็คือเราจะตอบสนองยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ เวลาที่เราเหนื่อย เวลาที่เรารู้สึกว่าไม่อยากจะไปต่อเนี่ย เราให้เวลาตัวเองได้พักทบทวนมากน้อยแค่ไหนว่าเราทำอะไรผิดพลาดไป หรือว่าเราโหมแรงมากเกินไปหรือเปล่า เราไปโฟกัสกับจุดที่เราไม่ถนัดจุดที่เราไม่โอเคมากน้อยแค่ไหนหรือเปล่านะฮะ หรือมีปัจจัยอื่นๆในชีวิตที่เข้ามารบกวนการเรียนรู้ของเราหรือเปล่านะครับ คือเราต้องให้เวลาตัวเองได้พัก ให้เวลาตัวเองได้สะท้อนกับตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้น ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันเกิดจากอะไร และเราจะมีแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาและไปข้างหน้าได้ยังไงนะครับ ให้เวลาตัวเองได้พักผ่อน วันไหนเหนื่อยๆก็หลับไปเลยก็ได้ ไม่ต้อง ดันทุรังนะฮะ ใช้คำว่าดันทุรัง อ่านหนังสือก้าวต่อไปเรื่อยๆ แบบว่าฉันไม่เหนื่อย ฉันไม่เมื่อย ฉันจะต้องสู้ต่อไป แต่ท้ายสุดมันก็จะล้มลงไปหนักกว่าเดิมนะครับ ไอการพยายามดันทุรังไปต่อเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลดีกับเราเลยนะครับ มันอาจจะดูดี อาจจะดูว่าเรามีแรงในระยะสั้น แต่ว่ามันก็เหมือนกับเวลาเราวิ่งไปแล้วหมดแรงแต่ยังจะวิ่งต่อสุดท้ายเป็นตะคริวสลบกลางสนามนะครับ เส้นทางการเรียนชีวะเนี่ยเป็นเส้นทางที่ยาวนานมากถึงพี่จะผ่านมา10ปีแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้เรียกว่าเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างของชีวะเลยนะครับ ยังเรียกว่าเป็นผู้เริ่มต้นเท่านั้นเองเหมือนกัน ดังนั้นแล้วถ้าเรามองว่ามันเป็นการวิ่งมาราธอนมากกว่าการวิ่งระยะสั้น จะทำให้เราปรับการใช้แรงของเราให้เหมาะสมกับเส้นทางมากขึ้นนะครับ มีช่วงหยุดพัก มีช่วงวิ่งสปรินต์ มีช่วงวิ่งไปเรื่อยๆ มีช่วงพักดื่มน้ำบ้าง ก็เป็นสีสันของชีวิตนะครับ ให้เวลากับอย่างอื่นในชีวิตด้วยนอกจากการเรียนนะครับ อย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วเหรียญรางวัลเนี่ยสุดท้ายแล้วเกียรติยศชื่อเสียงต่างๆนี่มันมาแล้วมันก็ไปนะครับแม้แต่เหรียญทองโอลิมปิกโลกก็ตามทุกวันนี้ผมก็มองว่ามันก็เป็นเหมือนกับเรื่องนึงที่ผ่านไปเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีเท่านั้นเองแต่ว่าท้ายที่สุดชีวิตข้างหน้าของเราเนี่ยมันก็จะต้องค่อยๆก้าวไปทีละก้าวนะครับเราก็อยู่กับอดีตอยู่กับความสำเร็จไปไม่ได้ตลอดสิ่งที่จะอยู่กับเราตลอดก็คือตัวเราในวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้เท่านั้นเองซึ่งก็มีแต่เราเนี่ยแหละฮะที่รู้ว่าจะก้าวไปยังไงให้เราสามารถก้าวไปได้ในระยะยาวนะครับ ต่อมา opportunity meets preparation นะครับก็เป็นคำที่ใช้กันจนเกลอเลยนะครับว่าโชคเนี่ยมันเท่ากับการเตรียมตัวบวกกับโอกาสนะครับเมื่อสองสิ่งนี้มาเจอกันถึงจะเรียกว่าเป็นคนที่โชคดีเป็นคนที่ประสบความสำเร็จดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยก็จะมักจะพบว่าเขาไม่รอให้โอกาสมาถึงนะครับอย่างเดียวแต่ว่าเขาเอื้อมมือไปหาโอกาสเหล่านั้นด้วยตัวเองโดยการที่เขาจะเอื้อมมือไปหาโอกาสเหล่านั้นได้เนี่ยหลายๆครั้งมันก็คือการเตรียมตัวเนี่ยแหละฮะก็คือยิ่งเรารู้สึกว่าเราเตรียมตัวมากขึ้นก็คือเราอ่านหนังสือเราศึกษาเรื่องต่างๆมากขึ้นมีความเชี่ยวชาญในเรื่องต่างๆสามารถสอนเพื่อนสามารถเขียนอะไรออกมาได้นะฮะก็จะมีคนหยิบยื่นโอกาสให้กับเราได้เพราะว่ามันก็เป็นการแสดงว่าเราพร้อมจะทุ่มเทเวลาทุ่มเทแรงของเราให้กับสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราสนใจนะฮะมันก็จะทำให้เกิดโอกาสหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตเราเองคือ2อย่างนี้มันไม่ได้แยกกันแล้วมาเจอกันแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วมันประสานไปด้วยกันได้นะครับระหว่างการที่เกิดโอกาสขึ้นมาเราหาโอกาสเองแล้วโอกาสเข้ามาหาเรากับการเตรียมตัวการเปิดประตูให้ตัวเองได้เข้าถึงหลายๆอย่างที่เราสนใจนะฮะคือไม่ปิดโอกาสตัวเองไปแค่เพราะว่าเราเคยเก่งเรื่องนี้เราเคยถนัดเรื่องนี้หรือใครบอกว่าเราทำได้แต่เรื่องนี้เรื่องนี้ได้ดีนะครับคือที่จริงแล้วเรายิ่ง เปิดประตูโอกาสให้กับชีวิตเรามากเท่าไหร่เนี่ยเราก็ยิ่งจะเห็นแนวทางมากเท่านั้นว่าจริงๆแล้วชีวิตเรามันไปได้หลายทางมากแค่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้ต้องไปทุกทางแค่เราเลือกทางที่เราถนัดทางที่เราคิดว่าอยู่กับมันไปได้ในระยะยาวเท่านั้นก็เพียงพอแล้วนะครับคือเราไม่จำเป็นต้องเก่งทุกอย่างก็ได้อันนี้ผมคิดว่าเป็นจุดหนึ่งที่การเรียนของม.ปลายไม่ว่าจะวิชาไหนก็ตามมันทำให้เรารู้สึกไปเองว่าเราจะต้องเก่งทุกๆสาขาวิชาย่อยๆนั้นหนังฟิสิกส์ก็ต้องเก่งทุกเรื่องของฟิสิกส์ถึงจะสอบเอนทรานซ์ได้ชีวะวงการแข่งก็ต้องรู้ทุกอย่างของชีวะเพื่อที่จะได้ชื่อว่าเป็นเด็กโอลิมปิกได้ชื่อว่าเป็นเด็กเหรียญนะครับแต่ที่จริงแล้วเนี่ยในโลกความจริงมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเก่งทุกวิชาขนาดนั้นนะฮะท้ายที่สุดแล้วเราก็อาจจะสนใจแค่ไม่กี่เรื่องก็ได้แต่ว่าเราทำเรื่องพวกนั้นได้ดีมันก็เพียงพอแล้วที่จะสร้างโอกาสให้กับเราได้นะฮะ ผมคิดว่ามันเป็นทัศนคติต่างกันระหว่างโลกโอลิมปิกกับโลกความจริงอย่างหนึ่งนะหลายๆคนที่ไม่ได้เข้าโลกโอลิมปิกเนี่ยเขาก็มีความสนใจมีความถนัดเฉพาะตัวที่เขาก็ทำให้เขาเรียกได้ว่าเป็นคนที่เก่งไม่แพ้กับคนที่ได้เหรียญโอลิมปิกหรือประสบความสำเร็จบนเส้นทางวิชาการเลยนะครับผมก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆในอนาคตเมื่อเราเห็นว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องเก่งทุกอย่างไม่จำเป็นที่จะต้องครอบครองทุกสนามเพราะในอนาคตเนี่ยเส้นทางของนักวิทยาศาสตร์หรือของแพทย์ก็ตามมันเป็นเรื่องของความร่วมมือนะฮะมันเป็นเรื่องของว่าเราแต่ละคนมีเรื่องที่ไม่ถนัด หรือถนัดต่างกันแต่ว่าเรามาเสริมเติมเต็มกันเรามาอุดจุดอ่อนซึ่งกันและกันเพื่อให้เราทำงานเป็นทีมแล้วก้าวไปข้างหน้าได้นะฮะผมก็เลยคิดว่า โอกาสที่เราเปิดให้ตัวเองเนี่ยเปิดให้มันกว้างๆไว้ก่อน แล้วสุดท้ายเราเลือกแค่ไม่กี่เส้นทางที่เราไป แต่ทำมันให้ดีที่สุดเท่านี้ก็พอแล้วฮะสำคัญคือเตรียมตัวไว้ให้พร้อม แล้วก็เปิดรับโอกาสและเอื้อมไปคว้าโอกาสของตัวเองมาให้ได้ ก็จะเกิดเป็นโชคที่ดีของเราขึ้นมาเองนะฮะ ข้อที่ 7 นะครับ learning by teaching อันนี้ก็เป็นไอเดียที่สำคัญมากอีกอันหนึ่งก็คือการที่เราจะพิสูจน์ว่าเราเข้าใจเรื่องหนึ่งได้ลึกซึ้งแค่ไหนเนี่ยมันมีวิธีที่ดีที่สุดนะครับที่ผมได้เจอมานอกจากการเขียนนอกจากการอ่าน นอกจากการทำข้อสอบก็คือการเอาความรู้ที่เรามีเนี่ยไปสอนคนอื่นนะครับคือการเตรียมสอนเนี่ยมันเป็นเหมือนกระบวนการการสะท้อนความคิดของเราในหัวอย่างหนึ่งด้วยว่ามันทำให้เราเห็นว่าแนวความคิดของเราเนี่ยสิ่งที่เราเข้าใจตอนนี้นะมันยังมีช่องโหว่ยังมีจุดบอดตรงไหนบ้างที่เรายังไม่เข้าใจนะฮะเวลาที่เราจะอธิบายคนอื่นให้เข้าใจหลายๆครั้งมันก็เป็นกระจกที่สะท้อนมาให้เราดูเหมือนกันว่าเรายังไม่ได้เข้าใจเรื่องนี้อย่างแท้จริงนะครับซึ่งมันก็จะทำให้เราอยากที่จะอ่านหนังสือเพิ่มอยากที่จะไปสอบถามกับผู้รู้เพิ่มเพื่อที่จะทำให้ความรู้ของเราเป็นระบบสมบูรณ์มากขึ้นนะครับซึ่งระหว่างกระบวนการนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถเข้าใจได้ว่าที่จริงแล้วเราอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้อะไรก็ได้นะครับเหมือนที่โซเครติสได้กล่าวไว้มันเป็นเรื่องปกติที่เราคนเราจะมีจุดบอดที่เราไม่สามารถมองเห็นตัวเองได้ว่าเราไม่มีความรู้เรื่องอะไรเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรนะฮะมีแต่ประสบการณ์การ interaction กับคนอื่นเนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการอ่านหนังสือร่วมกันแบบเรียนกันเป็นทีมหรือว่ารูปแบบของการสอนการแลกเปลี่ยนความรู้เนี่ยฮะการที่เป็นปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนขึ้นไปก็จะทำให้เราเห็นจุดบอดของกันและกันแล้วก็ช่วยกันแนะนำช่วยกันอุดจุดอ่อนเหล่านั้นได้นะครับก็จะเป็นประโยชน์ในการเรียนระยะยาว นอกจากนี้ก็การที่เราถ่ายทอดความรู้ให้คนอื่นการที่เราแสดงน้ำใจให้คนอื่นเนี่ยมันก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในหมู่ของนักเรียนในหมู่ของคนที่เราจะก้าวไปบนเส้นทางเดียวกันด้วยนะครับซึ่งมันจะเป็นประโยชน์ในระยะยาวมากเพราะว่าบนเส้นทางชีวะบนเส้นทางการแพทย์ในส่วนใหญ่คนมันก็เจอกันอยู่เนี่ยแหละฮะคนที่มันสนใจเรื่องเดียวกันมันก็จะเจอกันไปอีกยาวๆเลย10ปีนี้ก็ยังเจอคนที่เจอเมื่อ10ปีที่แล้วอยู่นะครับมันเป็นเส้นทางที่เราจะต้องอยู่ด้วยกันไปอีกนานเพราะฉะนั้นมันจะก็คงจะเป็นการดีถ้าเกิดว่าเรามีสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกันเราแบบว่าแบ่งปันถ่ายทอดกันได้ไม่ห่วงวิชาไม่ห่วงความรู้นะครับท้ายที่สุดเราก็ต้องเดินไปบนเส้นทางด้วยกันอยู่ดีบางคนที่เจอกันในสนามแข่งวันนี้พรุ่งนี้อาจจะมาเป็นเพื่อนร่วมห้องเรียนด้วยกันหรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมทีมวิจัยด้วยกันก็เป็นไปได้นะครับอนาคตไม่มีใครรู้ สุดท้ายนะครับ live your life fully นะครับคือที่จริงแล้วสุดท้ายใน7ข้อที่ผ่านมามันเป็นแนวทางเรื่องของการเรียนนะแต่ว่ามุมมองที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องมองว่าตำแหน่งของการเรียนเนี่ยในชีวิตของเรามันมีความสำคัญมากแค่ไหนนะความสำคัญของมันในชีวิตของเรามากแค่ไหนคือสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาทบทวนว่าที่จริงแล้วเนี่ยการแข่งขันการเอาชนะการเรียนเนี่ยมันเป็น สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเรามีคุณค่ามีความหมายมากแค่ไหนนะฮะทำให้จิตใจเราสงบได้หรือเปล่าทำให้เรามีความสุขได้หรือเปล่านะครับหลายๆครั้งที่เราจะรู้สึกว่าเราโฟกัสกับสิ่งนั้นๆโฟกัสกับการแข่งโฟกัสกับการพัฒนาตัวเองมากเกินไปจนกระทั่งมองไม่เห็นสิ่งรอบข้างนะครับที่มันผ่านเลยไปอย่างผมก็มีประสบการณ์เรื่องนี้โดยตรงตอนช่วงที่อยู่โอลิมปิกม.ปลายนะครับคือเรายอมโยนทุกอย่างทิ้งได้โยนความสัมพันธ์กับเพื่อนความสัมพันธ์กับครอบครัวโยนชีวิตด้านอื่นๆทิ้งไปเพื่อเป้าหมายแล้วพอวันนึงเราลืมตาขึ้นมาทุกอย่างมันก็ว่างเปล่านะครับเพราะว่าเป้าหมายเหล่านี้มันก็เป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอย่างที่ได้กล่าวไว้แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่มันจะมีค่ากับชีวิตเราในระยะยาวก็คือความสัมพันธ์กับคนรอบข้างนี่แหละความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่จะบอกว่าอนาคตเราจะมีความสุขหรือเปล่าเราจะมีความสงบเราจะมีที่พึ่งทางจิตใจหรือเปล่าในวันที่โลกมันไม่เป็นอย่างใจนะครับ การสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นการได้ทำสิ่งที่ตัวเองรักสิ่งที่ตัวเองมีความหลงไหลโดยที่ไม่ต้องไปแข่งขันกับคนอื่นนะฮะบางอย่างที่เราเก่งบางอย่างที่เราทำได้ดีไม่จำเป็นว่าจะต้องเอามันไปลงสนามแข่งแล้วชนะก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมาบอกว่ามัน ประสบความสำเร็จบนเส้นทางนั้นๆนะหลายอย่างเราก็แค่ทำเพราะว่าเราสบายใจก็แค่ทำเพราะว่าเราสนุกแค่นั้นเองหลายๆอย่างต่อให้อ่านไปมันก็อาจจะไม่ออกในสนามสอบไม่เจอในโลกโอลิมปิกก็ได้แต่ว่าถ้ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีแรงในการเรียนรู้มันทำให้เรามีไฟมีพลังเนี่ยก็อ่านไปนะฮะมันพี่ว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นสิ่งที่ช่วยเราได้ในระยะยาวว่าเรามีสิ่งที่เราสนใจจริงๆโดยที่ไม่ต้องไปเปรียบเทียบไม่ต้องไปแข่งขันกับใครแค่นี้ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีมากแล้วนะครับการได้ใช้เวลาคุณภาพกับคนที่เรารักกับครอบครัวกับเพื่อนๆก็ตามเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะช่วยกัน เวลาที่เจ็บป่วยก็อยู่ด้วยกันเวลาที่มีเรื่องยินดีมีความสุขก็อยู่ด้วยกันความสุขง่ายๆของชีวิตพวกนี้เนี่ยหลายๆครั้งเราจะไม่ได้รู้สึก appreciate มันเท่าที่ควรนะฮะเวลาที่เราโฟกัสกับเป้าหมายพวกนี้มากเกินไป แต่สุดท้ายแล้วบทเรียนชีวิตมันก็จะสอนเราเองว่าการละเลยของพวกนี้เนี่ยก็คือการละเลยความสุขของตัวเองที่แท้จริงนะครับซึ่งผมก็เรียนรู้สิ่งนี้ by the hard way นะฮะแล้วก็หวังว่าน้องๆจะไม่ต้องเรียนรู้สิ่งนี้ by the hard way นะฮะให้เวลากับของพวกนี้ก่อนที่มันจะสายเกินไปนะครับก็ <laughs> จริงๆอยากจะเล่าเรื่องนี้เยอะเลยแต่ว่าก็วันนี้เอาสั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ8ข้อที่ผ่านมาเป็นการเรียนรู้ชีววิทยาแบบปังๆนะครับมันก็ไม่ได้แค่ปังแค่เรื่องความสำเร็จอย่างเดียวแต่ว่ามันคือความปังพินาศด้วยนะครับที่เราเก็บสะสมมาตลอดเส้นทางมีสุขสมมีล้มเหลวมีสำเร็จมีผิดพลั้งต่างๆก็เป็นทั้งความปังและปังปีนาศที่รวมกันมาเป็นบทเรียนให้น้องๆในวันนี้แบบ 800% นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากไว้ว่าถ้าใครสนใจอยากอ่านเคล็ดลับในการเรียนชีววิทยาเพิ่มเติมก็สามารถดูได้ทาง QR code นี้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะฮะสำหรับการเรียนรู้แบบ 800% ของเราในวันนี้โอเค นะครับก็สำหรับวันนี้พี่เพสก็ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ อ้อลืมบอกไปว่าถ้าเกิดว่าอยากจะมีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งอยากจะบอกนะครับก็คือ ลองอ่านตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวแรกของแต่ละสไลด์นะครับแล้วก็คำภาษาไทยคำแรกของแต่ละบรรทัดนะครับขอให้น้องๆมีความสุขครับบ๊ายบาย